สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ มื้อนี้ส พาโชคสิพาพี่พาน้องไปพบกับคนศรีสะเกษครับอาจารย์หวยซองลับ50,000ครับ ซึ่งขณะนี้เพิ่นก็อยู่ในสายพร้อมกับช่องน้องเบลพารวยครับก็ต้องขอขอบคุณน้องเบลพารวยมาในโอกาสนี้ด้วยครับขอบคุณครับ เอาพี่น้องมาฟังนำกันว่า คนศรีสะเกษเพิ่นสิวางแนวทางตัวใดสำหรับ3ตัวบนอย่างเดียวสั่นครับสำหรับงวดนี้ครับให้พี่น้องมาฟังเบิ่งนำกันครับว่า3ตัวบนของขวัญปีใหม่ สิเป็นตัวใดครับตามส พาโชคมาครับพี่น้องครับ
เป็นตัวเลขจากอาจารย์คนศรีเกตที่เพิ่นปล่อยหวยซอง50,000มาค่ะ มือนี่เด็ดกว่าอีกค่ะ เป็นหวยซอง50,000ที่กัน แต่ว่าเป็น3ตัวบนโดยเฉพาะเลยค่ะ บนอย่างเดียวบนโดดๆเลยค่ะ สายด่วนจากกทมส่งตรงหาอาจารย์ตอนเที่ยงอาจารย์ก็ โทรมาเลยค่ะ ว่า ด่วนๆเลยอยากให้คนไทย มีเงินกินมีเงินใส่ช่วงปีใหม่ให้3ตัวบนค่ะ อัดเน้นๆฟันหนักๆเลย หวยซอง50,000 3ตัวบนค่ะงวดนี้พิเศษมากๆ ปกติมีแต่2ตัวล่าง แต่อาจารย์จะให้ตัวใดเดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังพร้อมๆกัน แต่ก่อนอื่นก็ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องในทำคลิปต่อๆไปค่ะ ไปค่ะเรามาไปรับชมพร้อมๆกันว่าอาจารย์จะให้ตัวใดเนาะค่ะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ครับ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
อาจารย์
ครับสวัสดี
<laughs> เอาเป็นยังไงเนาะ
ครับ โอ้ยหนาวอาจารย์
หนาวมั้ครับ
<laughs> อาจารย์ก็หนาวเพราะอาจารย์นั่นล่ะ
ครับ กระส่งอากาศเย็นๆล่ะครับ2-3 มื้อมานี่นะครับ
ครับผมพอดีไม่ว่างเนาะวันนี้เขาเรียกอบตกันนะผมก็ต้อง
ครับผม
มาเป็นกรรมการด้วย
โอ
ครับโอ้
้อาจารย์เป็นกรรมการการเลือกตั้งตอนนี้ค่ะ
ครับเป็นกรรมการเนาะ
เหมือนกันค่ะ
ในหมู่บ้านนี่เนี่ย
ผมก็เพิ่งกลับมานะครับเพิ่งกลับมา
เพิ่งกลับมา
ครับครับผมครับผมพอดี มีสายด่วนเนาะสายด่วนหวยเลขซองนะเลขซอง50,000 3ตัวนะเม็ดเดียวเลยนะ
โอ้ย
โอ้ย
ปกติ
ทางเราก็จะได้ ให้คนไทยได้เห็นเนาะเลขซองเรา
ครับ
ต้องอัดแล้วอัดเน้นๆเลยนะ
ครับ
สวยด้วย
อาจารย์
ครับ
เป็นยังไงบ้างทางบ้านเนาะหนาวไหม
กำลังอากาศเริ่มเย็นแล้วค่ะ อาจารย์ล่มกับผิวแห้งผิวแตกกันหมดแล้ว
<laughs> ส่งเป็นใจ ส่งเป็นกระกลัวกลัวน้ำอยู่ครับอาจารย์
ครับ ครับผม
อืม
สวัสดีคนไทยเนาะคนไทยในประเทศและต่างประเทศเนาะ
ครับ
อ้าวคือตัดสายไป ค่ะอาจารย์
ครับ
เมื่อกี้ซ้ายหลุดไปไหมค่ะ
ครับสวัสดี
สายหลุดครับ
ครับผมไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครับต่อเลยครับ
อันปกติอาจารย์ให้ตาสองตัวล่างเนาะค่ะ มางวดนี้อาจารย์มีสามตัวบนให้นำเนาะค่ะ
ครับมี3ตัวด้วยหวยซอง50,000เพราะว่าเป็นงวดแรกนะงวดแรกแต่เป็น3ตัวนะแต่ทีนี้เราจะให้2ตัวไปด้วยไงเป็นบนนะหวยบนด้วยมันใกล้เคียงกับเลขประมูลน่ะใกล้ๆกัน
เลขประมูลนี่ ไอ้ข้างก้อนนี่เขาให้615กับ715
ครับผมมี1551เม็ดเดียว
เนาะค่ะ 15แล้วก็26ตัวร่องแม่นบ่ค่ะ
ครับผม
แล้วก็
แต่ทางเราให้ฟันนะเลขประมูลให้ฟันไปเม็ดเดียวนะ1551
โอ้ล่างโอ้ยบนเนาะค่ะ
ครับผม
บนฟันไปที่ 15
อันนี้เป็นเลข ครับ จากกทมนะจากกทมสายด่วนมาด้วยบอกว่า
โอ้
หวยมันมี3ตัวนะเลขซอง50,000เพิ่งโทรมาเนาะเจ้านายฝั่งกรุงเทพเนาะโทรมาว่ามีหวยซองนะ ให้ประชาชนดูเผื่อเขาจะมีโชคไปด้วยกันเนาะ
ครับ
สายด่วน
อ่ะเขียนได้เลยนะผมไม่ค่อยมีเวลาด้วย
ครับ
หวยซอง50,000งวดประจำวันที่1 ธันวาคม 2564 คนศรีเกตนะคะ3ตัวบนเม็ดเดียวค่ะอาจารย์
ครับเม็ดเดียวครับผมเอาให้ดังๆเลยเนาะทั่วประเทศเลยเนาะ
ครับ
ให้รวยๆเฮงๆกันนะทุกๆคนนะด้วยบุญบารมีของปู่เนาะเอาเขียนได้เลยนะครับเขียนได้เลยนะ
ค่ะ
ครับ
950นะ
950
ครับ2ตัวก็เป็น5005เม็ดเดียว
950เด้อพี่น้องครับบ้าน
อันนี้คือบนนะคะ
เลขบนนะครับ
ครับผม3ตัวนะแตกทั้ง3ตัวเลยนะ950 905นะ สวยงามมากเลย
เป็นซ้ายด่วนจัด
เป็นงวดแรกนะงวดแรกนะใครจะติดตามก็ติดตามได้นะทางเราแจกฟรีเนาะเป็นหวยซองนะ50,000 950แล้วก็ 905 5005 2ตัวนะถ้าใครจะเล่นบนเล่นล่างก็เล่นได้เลยนะแต่ทางเรานะฟันไปที่บนนะ
ครับ ครับ
ฟันเน้นๆนะคะ
ครับผมฟันเน้นๆน่ะอัดให้หนักๆเลย
ฟันเน้นๆอัดหนักๆ
ครับ
ครับมันจะมีหวยประมูลไปด้วยนะหวยประมูลเนาะส่วนมากประมูลเข้านะ1551นะก็ใกล้เคียงกับ0550นะเพราะว่า
ครับ
มันเป็นตัวใหม่ออกมาเลยนะเพราะว่าเป็นหวยซองด้วยหวยซอง50,000ส่วนมากเจ้านายเขาไม่ค่อยให้นะเพราะว่ามัน เขากลัวจะดังเนาะพอดีก็เลยขอเขาบอกว่ามีหวยซอง3ตัว ขอให้คนไทยได้รวยๆเฮงๆกันนะเขาบอก
ครับ
เด็กทรง
เอาไป เม็ดเดียวเลยเขาบอกอ่ะ
ครับผม
นั่นแหละ
โอ้ขอบพระคุณอาจารย์มากๆเด้อที่ให้แนวทางแก บรรดาพี่น้อง FC นะครับเพิ่นก็ลอกค่อยนะครับ ก็ยิ่งเพิ่นได้ยินว่า ได้สามตัวบนเน้นๆมานี่โอ้ยอาจารย์เอ้ยจะมันเพิ่นสิดีอกดีใจพี่น้อง FC ก็ได้อาจารย์
ครับสาธุสาธุนะสาธุได้เลยช่วงนี้ก็อากาศหนาวเนาะรักษาสุขภาพกันด้วยนะ ทุกคนด้วยเนาะทุกคนน่ะ
ครับ
ทางนี้ก็ ยังไงน่ะ ก็ฝากไปทางทุกๆคนเนาะสายบุญเนาะทุกๆคนน่ะ
ครับ
จะได้ร่วมทำบุญมาน่ะก็สาธุได้เลยนะด้วยบุญบารมีหลวงปู่เนาะหลวงปู่ศรีเกตเนาะ3
นั้น ครับ
ตัวน่ะขอให้แตกนะ
อ่า
ขอให้แตก
สาธ
3 ตัวจะได้เฮจะได้กรีดกันเนาะจะได้ปลด
ุ
สาม
หนี้กันน่ะสาธุเลยนะ
ครับ
สาธุขอให้เลขเขาเนาะค่ะอาจารย์
อืม
แตกสามตัวบนสองตัวล่างเนาะค่ะ
ครับผม ครับผม
ให้คนไทย
ให้เม็ดเดียวน่ะมาเม็ดเดียว
มาเม็ดเดียวอาจารย์ขออนุญาตครับในส่วน71 71ก็ยังเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
เหมือนเดิมครับผมเหมือนเดิมเหมือนเดิมอันนั้นหวยซองส่วนมากมันไปทางล่างอ่ะ
ครับ
71 74 76ฟันไปที่71นะเลข2 ตัวน่ะแถวบ้านปิดรับแล้วคุณพี่
ครับ <laughs>
แถวบ้านนี่เริ่มแล้ว
ติดลับเหมือนกันครับ
เริ่มแล้ว
<laughs> ติดแล้ว
บางเจ้าบอกว่าโอ้โหขอลาแล้วบอกขอลาแล้ว71เนี่ย
<laughs>
76 74 76นี่อันตราย
ครับ
บอก
เจ้า เจ้าบอกว่าหลาบแล้วตั้งแต่งวด57นี่
<laughs>
ครับผมเป็นแค่แนวทางเด้อ
เต็มเต็ม
ทุกคนทุกคนเนาะเป็นแค่แนวทางเนาะให้ทุกคนเนาะได้เห็นตัวเลขของเราน่ะ
ครับ
ทางเราก็จะมีหวยซองมันเรื่อยนะครับแต่เราจะสลับเปลี่ยนกันนะสลับเปลี่ยนเป็นเลขตัวอื่นไป แต่ อันนี้งวดแรกนะ3 ตัวงวดแรกนะ
ครับ
เขาก็จะให้ประมาณอยู่มัน5 งวดนะ5 งวดนะ3 ตัวตรงๆนะ เลขซอง 50,000นะ
ครับผม
ส่วน
ผู้ใดโทร
2 ตัวล่างนะที่ว่าให้เป็นงวดสุดท้ายแล้ว ที่ว่า71นะ74 76
โอ้ ครับ
เป็นงวดสุดท้าย
เมื่อกี้ก็มี คนโทร Messenger มาเนาะ
แมน
โทรมาทางเพจอาจารย์มาเสียงเขาเมื่อกี้นะคะ
ต้องขออภัย
อาจารย์ได้ยินบ่คะ
ครับผม
ต้องขออภัยพี่น้อง FC
ขออภัยพี่น้อง
นะครับ อาจจะมีเสียงโทรเข้ามารบกวนนะครับพี่น้องแฟนเพจผมก็บอกแล้วว่าจะเพิ่มโทรมาเด้อตอนกลางวันมาสันดอกบ่ต้องโทรก็ได้เด้อพี่น้องแฟนเพจนะครับ
ที่กำลังรับชมคลิปอยู่ด้วยค่ะ รับบ่ได้เลยเพจค่ะ
เดี๋ยวพิมพ์เป็นมาทาง Messenger เดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบนะครับพี่น้องนะครับ
ครับสงสัยเขาคิดถึงมั้งคุณพี่
สำหรับเนี่ย ครับ
<laughs> เพิ่นก็สิโทรมาถาม
ครับ
เขาคิดถึงเนาะ
หวยถาม
โทรมาถาม
เฮฮาพารวยแล้วก็น้องเบลเนาะแล้วก็คุณพี่มณีเนาะ
ครับ
ขอบคุณมากนะครับที่ขอลง YouTube นะทางเราเป็นแค่แนวทางนะ ให้คนไทยเนาะได้เห็นตัวเลขของเรานะเลขซอง 50,000 3 ตัว 3 ตัวตรงๆนะส่วนมากเจ้านายไม่ค่อยจะให้นะอันนี้จากกทมนะสายด่วนเลย
ครับ
สายด่วนสดๆร้อนๆมือนี่บ่ค่ะอาจารย์
ครับวันนี้เลยประมาณเที่ยง
อุ
พอดีเที่ย้งก็ได้มาก็ต้องปล่อยแล้วเพราะว่าให้คนไทยเนาะเผื่อเขาจะมีโชคไปด้วยกันเนาะ
ยอาจารย์
ครับ
แต่ว่าทาง
แค่นี้เนาะเดี๋ยวผมจะได้ไปทำธุระต่อเนาะ
ครับ
ค่ะอาจารย์
ครับขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้ออาจารย์เด้อที่มาให้แนวทางนะครับแก่ทางช่องแล้วก็ทางพี่น้องFC ทุกท่านนะครับถ้าพี่น้อง FC นะครับมีโชคมีหมานนำกันก็อย่าลืมทางอาจารย์
ครับ
คนศรีสะเกษเด้อครับเด้อเพิ่นกำลัง
ครับผมสาธุสาธุได้เลย
ไป เฮ็ดลงท่านเนี่ยครับอาจารย์ ครับ
สาธุได้เลยนะ
ครับสาธุได้เลยว่าซั่น
สาธ
สาธุหลายๆเทียเด้อพี่น้องครับ
ุสาธุสาธุสาธุ
สาธุนะครับ
ถูกหวยนะคะ
ครับ
เพราะว่าหนูก็ซื้อเยอะแล้ว
ครับผม
ครับ
71อาจารย์น่ะ <laughs>
ครับผม ทางบ้านเสียวแล้ว71
ครับ
แค่นี้เนาะ
ครับขอบคุณอาจารย์หลายๆครับอาจารย์ครับ
ค่ะขอบพระคุณอาจารย์ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดี
ครับสวัสดีครับ ครับก็ขอบ